ครับวันนี้จะมาให้ดู โครงกรงนกกระทานะครับกรงนกกระทาทุ่ง เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยทรงมันจะประมาณนี้เลย แต่เดี๋ยวผมจะใส่หวายนะครับอันนี้เป็นโครงมันเฉยนะครับเดี๋ยวผมใส่หวายตรงนี้กับตรงนี้นะฮะใส่หวาย นี่ครับหวายดัดอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นลวดสองมิลนะครับแต่ผมจะเอาเป็นลวดเล็กกว่านี้ครับเนี่ย อันนี้ลวด เบอร์ใหญ่นะครับ ประมาณ เบอร์สิบห้านะครับเนี่ยอันนี้ลวดสองมิลนะ อันนี้ก็จะลวดที่ผมจะเอาไปทำนะลวดนี้ เส้นใหญ่กว่าลวดผูกเหล็กนะฮะ เนี่ยอันนี้ลวดสองมิลที่ผมทำกรงนกเขาใหญ่นะอันนี้ก็จะลวดที่ผมจะมาทำกรงนกกระทานะ ลวดจะเอาลวดสองมิลทำก็ได้นะครับถ้าใครจะเอาจะผมทำให้ได้ อันนี้ก็จะเป็นลวดเส้นเล็กหน่อย นี่ กรงนกกระทาทุ่ง ก้นนี้ผมเดี๋ยวผมจะ หาเป็นหลุมๆอีกนะครับอันนี้มันแบนมันเรียบฮะ เดี๋ยวผมจะหาเป็นหลุมๆหลุมไปอีก มันหาไม่ได้ครับตอนเนี้ยโควิดแรงด้วย ลพบุรี ก็ไม่ไม่ค่อยกล้าจะออกบ้านด้วย นี่กรงนกเขาใหญ่ก็ทำอยู่นะครับ ทำอยู่ตลอดสั่งได้ ว่าจะไปทำงานโรงงานก็ไม่ได้ไปแล้วโควิดมาแรง เนี่ยอันนี้รอใส่ตูดกับใส่คอนแล้วก็ใส่ประตูนะครับ ที่แล้วที่อยู่ไหนนี่นี่ ดูว่าที่ไม่ที่ อันนี้กรงนกเขาใหญ่ใบละห้าร้อยนะครับ ค่าส่งมันมีหลายราคานะครับเก็บเงินปลายทางก็ ใบละร้อยห้าสิบนะครับค่าส่ง กรงใบละห้าร้อยนะครับ นี่ สั่งสิบห้าใบขึ้นไปแถมหนึ่งใบนะครับ นี่อันนี้ก็รอแถมให้เขาใบหนึ่งใบล่างนี่ เนี่ย แถมให้เขาเนี่ยใบ ใบนี้แถมให้เขาครับเขาสั่งไป อ่าสิบห้าใบแล้วครับผมก็แถมให้เขาใบหนึ่ง แถมใบนี้นะ เนี่ยอันนี้ก็จะมาให้ดูกรงนกกระทานะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนานครับ ทรงมันจะประมาณนี้ผมว่าถ้าเสร็จมาก็จะผมว่ามันก็สวยนะถ้าเสร็จอะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะลงให้ดูนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ กรงนกกระทา มันจะละเอียดกว่าพวกกรงนกเขาใหญ่นะครับเพราะว่ามันงานมันชิ้นเล็กแล้วมันต้องใช้ละเอียดละเอียดหน่อย ครับ อันนี้เป็นโครงไม่ใช่อันนี้ผมลองทำนะครับยังไม่ได้ทำจริง ทำจริงผมจะเอาหวายทำเอาหวายแท้ทำอันนี้มันหวายเทียมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหวายหวายแท้ทำนะครับแต่อันนี้ผม ลองขึ้นโครงดูนะครับว่าจะ พอไปได้ไหม แต่อีกอันนึงที่ผมทำให้คนแถวบ้านจะเป็น เหล็กทั้งหมดเลยนะครับ เหล็กทั้งหมดเลย ใบนั้นก็ทรงคล้ายๆกรงนกเขานะครับแต่เล็ก คนแถวบ้านเขาอยากได้ก็ทำให้เขาไป นี่ มันจะประมาณนี้ครับ ถ้าเสร็จเดี๋ยวผมถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวผมอัพคลิปลงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจจะสั่งก็สั่งได้นะครับ ครับบ้านบ้านอยู่ลพบุรีนะครับลพบุรีแถวกองบินสองนะครับใครอยู่ใกล้เคียงมาดูได้นะครับ ใกล้เคียงกองบินสองนะครับอยู่ลพบุรีโนนหัวช้างนะครับหมู่บ้านโนนหัวช้าง แต่ตอนนี้ยังไม่ไม่แนะนำให้มานะครับโควิดแรงมากเลยครับลพบุรี นี่ ถ้า วันนี้มาให้ดูกรงนกกระทาได้เลยนะครับครับสวัสดีครับ